วันนี้ทำอะไรครับคุณแม่
อันนี้แช่น้ำกรดเสร็จแล้วนะกำลังจะคัดเอาไปเผาจ้า นี่นะคะจะกำลังจะเข้าเตาเผา มันมีตัวที่ได้กับไม่ได้นะ อันนี้จะออกม่วงๆเหลือบๆนะคะ อันนี้จะออกชมพูชมพูแล้วก็มีสองสีนะ เขามีสีอยู่แล้วนะจ๊ะทุกคน แต่พวกนี้จะแดงๆ พวกนี้จะเม็ดแดงๆนะเนี่ย จะแดงเลยนะ จ้ะ
นี่เป็นพลอยดิบนะครับพลอยอะไรคุณแม่
อันนี้เป็นบ่อมารีนะคะ
ทับทิมนะครับบอกมาเลย
ทับทิมบ่อมารีนะก้อนแช่น้ำกรดแล้วจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ตากแห้งแล้ว ถ้าเปียกๆมือแบบนี้หยิบไม่ได้นะคะ มือพัง
ใครชอบทับทิมนะก็ติดตามคุณมาม้าไว้ได้เลยนะครับผมนะ มีทับทิมสวยๆเยอะๆเลยนะครับผมนะขอบคุณมากอะไร
อันนี้ นี่จ้าจะไปเผาอยู่นะนี่
เยอะๆเลยนะครับนะ โอเคขอบคุณมากครับ
กำลังคัดแยกอยู่จ้ะนะ